สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NoteNueng Channel โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Euro Truck Simulator สอง นะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในโหมด Convoy นะครับผม มากัน สอง บัสนะครับวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลย สตาร์ทเครื่องก่อน วันนี้เสียงอาจจะเดิมๆนิดนึงนะฮะ เพราะว่าไม่ได้แต่งเสียงท่อมานะวันนี้ เอ่อ เดี๋ยวผมขับไปอู่ซ่อมก่อนแล้วก็ค่อยออกเดินทางต่อเลยเด้อ เดี๋ยวไปรอหน้าอู่ซ่อมก็ได้ครับ
จัดไปครับ
ไป เดี๋ยวเราไปอู่ซ่อมก่อนนะครับ สายว่างไหมเอ่ย ขอไปหน่อยครับ ขอไปหน่อยครับ อื้อหือ พี่ใหญ่ ได้ไหม ได้ไหม จืบ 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 มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย แสงแดดนี่ก็จ้าซะเหลือเกินนะครับ จืบ จืบ มองไม่เห็น จี พี เอส เลยตอนนี้ มันสว่างเกิน <laughs> แสงแดดมันแยงตา วันนี้แต่งเป็นสไตล์แบบเรียบหรูดูแพงนะครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปข้างในก็ได้ครับ จะได้กลับรถง่ายๆ
ได้ครับผม
จืบจืบถึงยังนะ อ่า ถึงแล้ว ถึงแล้ว จืบ จืบ ไป เดี๋ยวออกเลย
ได้ครับผม
ไป
เออโอ้โหพี่รถเกือบชนแล้ว
หวัดเสียวหวัดเสียว <laughs> ออกเดินทางกันครับท่านผู้ชม ครับชิวๆไปครับวันนี้ มากัน สองบัสนะครับ น้องหนึ่งกับ อรชรทัวร์นะครับวันนี้ โอ้ย แสงแดดมันจ้าซะเหลือเกิน ต้องภายนอกแล้วแหละนะครับ แสงแดดส่องตาขนาดนี้ไม่ไหว เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นขับภายนอกก่อนแล้วกัน ไปกันครับผม อืมมองไม่เห็นรถเลยว่ะ เดี๋ยววันนี้พาวิ่งเส้นเล็กนะครับผม
จัดไปครับผม
สวยงามครับวันนี้ เออ แดดประมาณนี้กำลังดี ได้ขับชิวๆหน่อย เดี๋ยวจะเพิ่มความเร็วเรื่อยๆนะครับผม
ได้ครับผม
เดี๋ยวรักษาระยะห่างนิดนึงนะครับผม ตามไม่ทันยังไงบอกเด้อ
โอ้ยระดับผมแล้วตามทันแน่นอน
<laughs> อาจัดไป เหยียบครับ เหยียบอย่างเดียวครับผม อืม สะพานนี้สวยดีนะ
สวยจริงครับ
ข้างหน้านี่ น่าจะเป็นป่าเลยนะ ต้นไม้เยอะเลย
ป่าใหญ่อยู่
น่าจะใช่ ข้างหน้ามีจุดจอดนะ จอดพักทำอะไรเปล่า
ไม่จอดครับไม่จอด
โอเครับทราบครับ อุบัติเหตุทางด้านซ้ายนะครับ ระวังด้วย
อ๋อ
เบี่ยงขวานะครับ เบี่ยงขวา ไปครับ ยิงยาวครับ บรรยากาศในเกม Euro Truck ยังไงผมก็ให้เป็นที่หนึ่งเสมอ <laughs> คือมันสวยแล้วก็เขาเรียกว่ามัน มัน มันมองแล้วมันสบายตานะครับ ถึงมันจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ถึงมันจะไม่ได้สมจริงอะไรขนาดนั้น แต่มันก็ดูแล้วมันก็ดูสบายตาดีนะเนินชันนะครับ ระวังด้วยครับ
ชันน่าดู
ขออนุญาตเลดไลน์ <laughs> โค้งเยอะเลยนะแถวนี้
พี่หนึ่งทัวร์จีนมาพี่หนึ่ง
อะไรนะ ตัว ตัวซิ่งเหรอ
ทัวร์จีนทัวร์จีน
อ๋อ ทัวร์จีน <laughs> เมื่อกี้เจ้าถิ่นขับโหดน่าดูเลย ไม่มีเบรกอะ
แน่นอนครับ เจ้าถิ่นขับโหด
<laughs> ยอมยอม อยู่กับอรชรทัวร์แล้วก็น้องหนึ่งทัวร์นะครับ สวยงามครับวันนี้ วันนี้มาขับเส้นเล็กชิวๆครับ ถ้าเกิดขับ เอ่อ ทางหลวงมอเตอร์เวย์นี่น่าจะหลับในแน่นอนนะครับ
โอเคครับ
ทางรถไฟนะครับ ระวังด้วย เดี๋ยวเบรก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 รถไฟมา <laughs> เกือบไม่ทัน อุ้ยเกือบไม่ทัน
เกือบแล้วพี่
จริงจริง โอ้โห ไม้กั้นแทบชนอะเมื่อกี้ โอ้โห
เดี๋ยวผมปรับไมค์ก่อนแป๊บนึง
โอเค เกือบไม่ทันอะเมื่อกี้ ถอยก่อน ไป ออกเดินทางได้ครับ ตอนแรกก็นึกว่า เอ๊ะ ทำไมไฟสีแดงแต่ว่าไม้กั้น
เบรกโหดเมื่อกี้
ไม่ลง อะไรนะฮะ
เบรกโหด
ดี ดีนะที่เบรกโหดอะ <laughs> ไม่งั้นนี่น่าจะชนเต็มๆ
เกือบเกือบได้เรื่องเลย
<laughs> จริงจริง
แถวนี้ผมไม่เคยมาเลยแม้แต่วิ่งแต่ข้างล่าง
อ้าวเหรอ
ใช่ผมวิ่งทัวร์อยู่ข้างล่างหมดเลยไม่ได้วิ่งขึ้นมาข้างบน
ปกติ ปกตินี่วิ่ง วิ่งข้างล่างอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่วิ่งข้างล่างอย่างเดียวเลยไม่ขึ้นไม่ค่อยขึ้นมาข้างบน
อ๋อ เออ แล้ว แล้ว map เป็นไง map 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 มันเยอะกว่าเดิมไหม
ก็เยอะกว่าเดิมนะพี่
เยอะ เยอะใช่ไหม หรือว่าเท่าเดิม
ก็เยอะนะ
แสดงว่าน่าจะ น่า แสดงว่าน่าจะเป็นกับ ดี แอล ซี พี่แหละ พี่ใหญ่ขนของหนักมาแน่เลยอะขับช้ามาก
จริงฮะ
เดี๋ยวเลยโค้งนี้เดี๋ยวผมแซงก่อนนะ โอ้ยอย่าเพิ่งแซงอย่าเพิ่งแซง
ได้พี่ข้างหน้ามีก่อสร้าง
รับทราบก่อสร้างก่อสร้าง ไฟแดงนะไฟแดง เฮ้ยเกือบไปแล้วดีนะมองก่อน
ไม่ไปซะด้วย
รอสัญญาณไฟ อืม ตรงนี้น่าจะทำถนนใหม่หรือวางท่ออะไรสักอย่าง
ระหว่างรอพี่หนึ่งอ่ะผมผมขัดล้อมามารอนะเนี่ย
จริงเหรอ
ล้อเงาวับเลย
อ่ายอมยอมยอม เรื่องนี้ต้องยอมแล้วแหละ <laughs>
<laughs>
ขึ้นเขาชันเด้อข้างหน้าระวังด้วยครับ
โอ้โหลายโค้งซะด้วย
แม่นแล้ว แมนนวลหรือออโต้ครับเนี่ย
อะไรนะพี่
ขับแมนนวลหรือออโต้ครับ
แมนนวลไปเลย ผมถนัดแมนนวล
อ๋อ โอเค จัดไป สรุปแล้วเราก็ยังแซงพี่ใหญ่ไม่ได้เหมือนเดิม
แน่นอนครับ
ที่จริงเราเหยียบส่งไปนี่น่าน่าจะถึงข้างบนแล้วแหละ แต่ว่ามัวแต่ติดพี่ใหญ่
ใช่เลยอะตรงเนี้ยพี่ใหญ่ขับช้า
ขนของมาหนักจัดดูแล้วเนี่ย รถสวนนะระวัง
พี่ใหญ่ขนของหนักไม่ดูทางเลยอะ
จริงจริง <laughs> ไปครับไป มีเพื่อนเล่นก็ไม่เหงาดีนะครับผม เพราะว่ามาวิ่งคนเดียวทีไรก็เหงาตลอดนะครับ แต่วิ่งกับผมนี่ก็จะชิวๆหน่อยนะครับผม
โหที่จอดนอนใหญ่มากเลยพี่
เออจริงไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้เนี่ย เหมือนจะมีโรงแรมด้วยนะเมื่อกี้ข้างๆที่จอดรถ
ใช่
ลงเนินนะครับ ชะลอนะครับชะลอนะครับ เอ้ย จู่ๆพี่ใหญ่ก็แรงว่ะงงอ่ะ
แน่นอนจริงๆพี่ใหญ่
กวนอะไรเราหรือเปล่าวะเนี่ย
กลัวเราดัน
เอ้ยหลบแล้วหลบแล้วหลบแล้ว <laughs> น่ะเห็นไหมแกแรงขึ้นนะ ช่วงก่อนหน้านี้แกช้ากว่านี้เยอะเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เออแปลกเว้ย
สุสานเครื่องบินว่ะพี่
หึตรงไหนวะพี่ไม่ได้สังเกตเลย
ซ้ายมือผมผ่านมาแล้ว
โอ้ยเห็น หลังแวบๆแบบเมื่อกี้ เออ ตรงอย่างเดียวนะครับตรงอย่างเดียว ตามทันอยู่ใช่ไหม
พอได้พี่
โอเค
แต่ผมขัดใจกับ speed limiter เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวข้างหน้าปั๊ม แวะหน่อยนะครับผม
ได้ครับผม
น่าจะเป็นปั๊มใหญ่ เดี๋ยวขอแวะเติมน้ำมันก่อน
ดูทรงแล้วใช่เลยพี่
จืบจืบ เดี๋ยวเขาไปเติมน้ำมันก่อนนะครับผม จืบ เติมน้ำมันครับดับเครื่องฟึบ เต็มถังไปเลยน้องชายอ้าวไม่มีใคร <laughs> ต้องเติมเอง <laughs> โอเคเรียบร้อย สตาร์ทเครื่อง อ่าจอดพักไหมครับหรือว่าออกเลย
เดี๋ยวผมลองปรับไอ้นี่อีกรอบหนึ่งก็ได้พี่
อ่าได้ได้ ถ้าพร้อมแล้วบอกเด้อ
ได้ครับผม
ไปครับลุยกันต่อครับผม
อิโส ไปเลยพี่ ไปเลยพี่
รับทราบครับรับทราบ ออกมาแล้วครับ
ออกแล้วพี่
รับทราบครับผม เอ่อดูเหมือนว่าเราจะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะ ทำไมเร็วจัง
<laughs> นั่นน่ะสิ
<laughs> ประมาณห้าร้อยกิโลเลยนะห้าร้อยกว่ากิโล เอ่อเข้าเลนซ้ายนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้า เอ่อ hotel นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอดูอีกหน่อยก่อนว่ามันมี จุดชมวิวตรงไหนอีกหรือเปล่า
ได้พี่
เดี๋ยวไปจอดจุดพักรถข้างนอกดีกว่ามันกว้างกว่านี้
ได้ครับพี่
ไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วอะเดี๋ยวไปจอดข้างนอกแล้วกันเนาะ
ได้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 
ทางขวาระวังนะครับ ไปครับ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เขาเปลี่ยนไฟแล้วมันมีไฟให้เปลี่ยนด้วยเหรอวะพี่
<laughs> น่าจะไฟ อ่า อะไรนะ เขาเรียกอะไรอะ ไฟใต้สะพานอะ
อ๋อ
ใช่ใช่มันเคยมันเคยมีมีซ่อมอยู่นะแบบ พออยู่ใต้สะพานแล้วอ่ามันจะมืดอะแล้วเขาก็ซ่อมไฟใต้สะพาน เมื่อกี้เราก็ไปส่ง เอ่อลูกทัวร์ไว้ที่ hotel เนาะแล้วก็ ขับมาจอดข้างนอกแทน
แน่นอนครับ
ข้างในรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับการจอดรถบัสเท่าไหร่
โอ้ผมเห็นตอนที่พี่ขับอรชรอีกคันนึงอ่ะแล้วแล้วไปกันกี่คันอ่ะประมาณเจ็ดคันแล้วหยอดไม่พออ่ะพี่
<laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่ ถึงแล้วนะครับผมเลี้ยวขวาข้างหน้า แต่พี่จะขับเป็นแบบว่าสไตล์ เอ่อเขาเรียกอะไรอะสมจริงนิดนึง
อ๋อ
อ่าเอาเป็นว่าเราจอดไหนดีนะ พี่ว่าจอดฝั่งนู้นน่าจะ work กว่านะ ไม่อยากเข้าซองอ่ะ
ได้เลยพี่
เรามาถึงนี่ก็เย็นพอดีเลยว่ะ
แต่อย่าลืมนะเพราะว่าเราไม่มีแถวๆที่นี่ไม่มีห้องอาบน้ำด้วยอะ
เออว่ะสงสัยต้อง เอ่อ เน่าสักคืนหนึ่งอ่ะ
สงสัยคงจะใช่อะพี่
<laughs> บนรถน้ำสต็อกเยอะไหม <laughs> มีสักสิบถังไหม
โอ้น่าจะมีเต็มเลยว่ะพี่
เออขอลูกค้าใช้ก่อน
ก็ดีนะ
<laughs> โอเค เรียบร้อยครับ ภารกิจวันนี้เราก็พาลูกทัวร์นะครับ มาถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยนะ เมื่อกี้เราไปส่งที่ hotel แล้ว แล้วก็ ออกมาจอดข้างนอกนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ข้างในมัน ค่อนข้างแคบเลยนะครับ เมื่อกี้รถบัส รถน้องหนึ่งก็ถอยถอยยาวเลยนะเมื่อกี้ อ่ะ ก็วันนี้น่าจะมีแค่นี้แล้วกันเนาะ น้องชาย
แน่นอนครับ
โอเค เดี๋ยวทัวร์หน้ามาเจอกันใหม่นะครับผม
ได้ครับได้ครับ
ก่อนจากลากันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง NoteNueng Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ NoteNueng Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ